สวัสดีครับผม josave TV มาจากไหนวะ อยู่เกม Counter Strike Go นะ วันนี้ ยิงสามนัดไม่เข้าแปลว่าคนตะกี้มันซื้อเกาะมา แมปสั้น เกมนี้จริงจัง ไม่ดัดเสียงเล่น โอเคนะ ทุกคนเตรียมพร้อม อะไรพร้อม เราจะไปลุยกันเลย คนที่เข้ามาชมจงดูซะว่าความสามารถของแต่ละคนนั้นมันแตกต่างกัน ไม่ได้เกิดมาเพียบพร้อม ไม่ได้เกิดมามีฐานะ มันเกิดมาเพียบพร้อม แต่เจอกดดัน โดยที่ครอบครัวไม่ได้กดดัน แต่เขากดดันตัวเขาเอง โดยสัดส่วนมากจะเป็นแบบนั้น เอ้ยยิงทะลุกำแพงอ่ะกระตุกด้วยอ่ะไปไงอ่ะยังโหดเออ ยิงทะลุกำแพงอ่ะยังโหดไม่อยากจะคุยเดี๋ยวหาว่าโม้ ต้องเก็บตังค์ซื้อคอมใหม่ขอเวลาอีกสามปีเก็บได้แน่นอน สามปีก็ไม่ใช่น้อยๆนะสำหรับผม ถ้าเก็บ ถ้าตั้ง ถ้าตั้งใจเก็บนะ เสียงเฟซเด้งขึ้น
Smoke! I'm throwing smoke. Planting. Smoke!
โอ้โห กาดไปไม่ดีเลยปืนเมื่อกี้ ขอปืนดีๆหน่อย สุ่มเป็นรถ รถตัดเลย
Today is our day to fight. Resist the oppression.
กระตุกอีกแล้ว
Smoke out.
วันนี้ยิงไม่ค่อยตรงเป้านะ อือหือ เก็บสตางค์ไว้ใช้สอย
They shall regret this day.
คลิปนี้จะเงียบไปหน่อยต้องขอโทษด้วย เพราะว่าน่าจะจริงจังเล็กน้อยไม่นะก็มากเลยแหละ มันก็ไม่ได้เล็กน้อยหรอกครับ
Molotov! I'm throwing a grenade. I am planting the bomb. Burn! I'm throwing smoke.
เฮ้ยไม่ได้ช่วยเหลือเหรอ แปลกๆนะเนี่ยไม่ได้ช่วยเหลือ คะแนนเพื่อนเรื่อยๆกับเรา สุดยอดไปเลย
Smoke down. Throwing a flashbang.
I'm throwing smoke.
Grenade. Molotov.
Throwing fire. Smoke. Grenade.
โอ้โหเจอ snipe เปลี่ยนแม็กพอดีด้วยนะ ไม่วางครับจังหวะนี้ไม่วาง หนึ่ง save สอง save สาม save สี่แล้วก็ save ทีนี้จะตุกเล็กน้อยเพราะคอมไม่ไหวแล้วขนาดเขาตื่นเนี่ย ฝั่งนู้นหลุดไปแล้วหนึ่ง พูดถึงก็สูสีนะ หลุดหรือโดนเตะ ผู้เล่นออกจากเกม เกมได้หยุด รับการสื่อสาร สรุปเขาโดนอ๋อนี่ไง นี่ไงนี่ไงมา สรุปก็คือ โอ้คะแนน ผมไม่ตัดนะผมก็เอาเพียวๆอย่างนี้เลย หลักๆก็คือฝั่งนู้น คนที่หลุดไปนี้เขา ชื่ออะไรนะ อืม เสียชีวิตสี่ สามห้าสี่สามสาม ฝั่งนู้นห้าห้าห้าสี่ คะแนนของผมไล่เลี่ยกันอยู่ที่ยี่สิบ สิบแปด สิบสอง แปด สาม คะแนนคนสุดท้ายจะน้อยไปหน่อยเพราะว่าปกติ คะแนนขนาดนี้โอ้ก็แมปสั้นเนาะ ไม่ได้แมปยาว แมปสั้นคะแนนก็ประมาณนี้แหละครับ คงจะไม่เกินสี่สิบหรอกมั้ง ถ้าเป็นแมปยาวเกินสี่สิบอยู่คะแนน เผื่อค่าได้สามสิบห้าตัวสามสิบเจ็ดตัว อืมฝั่งนู้นไม่น่าจะมาหรอกมั้งหรือมา หรือบ้านเขามีคนเสียบ เสียบปลั๊กไฟแล้วก็แบบช็อต ช็อตปุ๊บ เบรกเกอร์ตัดแมะ ไฟดับ อย่างเมื่อคืนเนี้ยส่วนผมก็เป็น เสียบปุ๊บดับทั้งทั้งบ้าน จะเรียกว่าบ้านดีไหมนะ นับถอยหลัง ถ้าฝ่ายตรง ข้ามไม่มาก็น่าจะ เริ่มถูกแบน อีกกี่ทีแหละจะโดนแบน แบนแค่ครึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทียี่สิบวิ แรกๆก็อาจจะไม่เป็นไรหลังๆเนี่ย บางทีก็เป็นอาทิตย์นะ พวกคุณต้องเป็นคนยังไง ยังมีกระตุกวับๆอยู่นะ แต่ก็โหดอยู่ดี <coughs> หมายถึงเพื่อนนะไม่ใช่ผม
I'm throwing smoke. Molotov out. I'm throwing a grenade.
ติดแค่โดนแฟดเพื่อนนี่แหละ ไม่ได้ติดอะไรเลย คะแนนเลี่ยๆกันเหมือนเดิม
Get ready! It is going to explode. We are out of here. Decoys out.
โอ้โห เก่งเหลือเกิน
Gear up. We're going in.
อย่างแม่น <coughs> ฝั่งนู้นอย่างแม่น แม่นมาก แม่นเหมือนจับกวาง
Let's move out. Throwing fire.
ไม่ได้ยินเสียง
Defusing.
โดนแบนสามสิบนาที โอ้ ฝั่งนู้นโดนแล้วนะ เกินที่หลุดไป
Let's have at it, mates. Smoke!
Deploying decoy. Incendiary out.
จบแบบรวดเร็ว
All right, gentlemen, this is it. Throwing fire. Throwing fire. Incendiary out. Grenade out. Throwing flashbang.
Grenade out.
Deploying flashbang.
Come on, let's go, on y va.
จบ
Good job, everyone.
เราจะได้เทพอาวุธสงคราม เอาเลยครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย